สวัสดีเจ้าวันอาทิตย์จะอี้นะครับบ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเปิ้นยะหยังกินกันครับสำหรับบ้านนี้ก็จะ ผัดข้าวใส่ไข่เป็ดนะครับดอก อันนี้ก็สุเทพนะนะอันนี้ก็กำลัง เจียวหอมเตียมนะครับว่าหอมนะอืมเนาะ ใส่ข้าวคลุกไข่ลงไป อันนี้คั่ว จนว่ามันเข้าเต้งบ่นะครับ จะคั่วมันเข้าเต้งเนาะ ก็คือว่า เข้าต้องเด้งจากกระทะปุ๊ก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 อ่ะมันถึงจะใจได้หอมโซะหอมโซะนะครับนะ เนี่ยก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้ รับรอง ล้ำเสย อร่อยเสย อืม ดอก เพราะฝีมือการ กล อืม มันจะธรรมดานั่นแหละ <laughs> พอ อืม อันนี้กินอิ่มแล้วนะครับ กินอิ่มแล้วก็เลยมา นั่งตัดคลิป <laughs> จะ อันนี้ก็ใส่ผงปรุงรสสักหน่อยเนาะรสดีรสดี นะ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแต่เป็นสีดำนะครับ โอ้ ดะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆตอนนี้กลิ่นหอมกำลังขึ้นมาเนี่ยหอมโซะโซะแหละ ดะ อันนี้จะแหวกกลางไว้ให้หน่อย เพื่อว่าจะเอาน้ำปลามาเหยาะตรงกลางนะครับให้มันน้ำปลาโดนความร้อนแล้วมันจะหอมนะลองพอเนอะตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็เอาน้ำปลาเข้าไป ฮดพอเนอะมันจะได้กลิ่นมันจึง หอมเหมาะแต่กันเนี่ยเนี่ยถ้าหากว่าเราเทใส่ข้าวเลยมันจะบ่หอมเหมือนเทใส่กระทะร้อนๆครับน้ำปลาเนี่ยนะ มันเป็นสูตรจากมาเก๊าเนาะ อืม นะ เอา คั่วไป นะ แล้วคั่วไปให้นะอ๋อ อันนี้จะใส่ไข่สักหน่อยเนาะ อ่าใส่ไข่ไปก่อนเดี๋ยวน้ำมันใส่มะรุนเนาะ ให้ไข่มัน ทำไมถึงใส่น้ำมันมะรุนเพื่อว่าให้ไข่มันมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นไหม้สักหน่อยมันจะหอมเนาะ ถ้าเราใส่น้ำมันเลยมันจะเป็นอย่างรสชาติเหมือนไข่เจียวอะมันบ่ท่ามันต้องแบบ รสชาติไข่ไหม้อะมันถึงจะล้ำอะอืมนะ เลยต้องใส่ไข่ก่อนเนาะเพื่อว่าให้มันไหม้ติดกระทะเห็นสักหน่อยแล้วก็เยอะเหยาะน้ำมันบะลูนเนาะ อืม นะแล้วก็ โกนโกนโกนให้มันสุกเดี๋ยวจะมาโซะกับข้าวกัน อ่ากลิ่นตอนนี้ไม่อยากจะบอกเลยปะเต หอมเนาะโดยเฉพาะกลิ่นที่ว่าเราเอาน้ำปลาหด ใส่หม้อขางตะกี้แล้วนะอืม น้ำปลาโดนกระทะร้อนๆเนี่ยมันหอมเนาะ เนี่ย ต้องปรุงใส่อย่างมากมายนะเนี่ยแค่นี้แหละสุดยอดแล้ว สำหรับเช้าวันอาทิตย์เนาะ เนี่ย เมนูวันหยุดครับเมนูวันหยุดเออ แน่ อืมไข่กระสุได้ตีแล้วเอาเข้ามาศูนย์ศูนย์ศูนย์แฮม นะ ตอนนี้สามารถเร่งไฟแห้งได้เลยนะครับมันจะ ทำให้ กินกระทะกับกิน ข้าวเดี๋ยวมันหนากับกระทะมันคล้ายๆจะไหม้แต่มันไม่ไหม้นะมันหอมนะดอกอันนี้ซุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับดอกดูสีดูสีดูสีอ่าเหมือนข้าวผัดภัตตาคารเนาะ <laughs> ธรรมดาได้เลย